ใบสำรวจปลดล็อกนกกรงครับผม 100,000 ใบสำหรับเพื่อนๆคนรักนกกรงที่ต้องทำ อยากจะให้เพื่อนๆออกจาก safe zone ของเรานะครับ เพื่อนคนรักนกกรงหัวจุก เราอธิบายให้คนรักนกกรงหัวจุกทราบมันง่ายครับ แต่เราจะทำยังไงล่ะ ให้คนที่ไม่ชอบเราหรือว่าคนอยู่นอกวงการนกกรงหัวจุกได้รับรู้ ซึ่งเป็นคนส่วนใหญ่ของประเทศ นะครับ เราจะชี้แจงให้เห็นว่าผล ดีผล ที่เราได้มันคืออะไร เราได้สร้างอาชีพหลายๆอย่าง เช่นทำตะขอ ทำกรงนก ทำผ้าคลุมกรง ทำอาหาร ทำยา ทำวิตามิน แล้วก็อีกหลายหลากสาขาอาชีพที่เรา ได้ทำในวงการนกกรงหัวจุก นะครับ ในเมื่อเรา ทำในเรื่องของนกกรงหัวจุกให้ เพื่อนๆได้รับรู้แล้ว เราก็มีหน้าที่อีกอย่างหนึ่ง คือทำยังไงให้คนนอกวงการนกกรงหัวจุกได้รับรู้ ไม่ได้เปิดโลกให้เขาครับว่า สิ่งที่เราทำเนี่ย มันมีประโยชน์มากมาย ได้สร้างอาชีพ ได้สร้างความรักและมิตรภาพดีๆให้กัน ความนิยมในวงการนกกรงหัวจุกมันมีมากครับ แต่ว่ามันอยู่ใน safe zone อยู่ไม่สามารถเปิดเผยออกไปได้ยังไงก็ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ ฝากด้วยครับผม